พอล่วงมาถึงภาคอาสาฬหบูชานี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องการปฏิบัติ นี่สำหรับเรื่องการปฏิบัตินี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการปฏิบัติในระบอบใหญ่ระบอบหนึ่งซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ แล้วก็เป็นระบอบที่กว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งตั้งแต่ ต่ำที่สุดขึ้นไปถึงสูงที่สุด หรือว่าตั้งแต่ธรรมดาสามัญ จนถึงชั้นพิเศษคืออุตริมนุสธรรม นั่นเราจึงต้องพูดกันหลายครั้งหลายหน เลยกล่าวว่าตลอดภาค อาสาฬหบูชา สามเดือน เป็นการบรรยายสิบสามครั้งนี่จะพูดแต่เรื่องอานาปานสติอย่างเดียว
เราได้เงินได้ทองได้ของได้ลูกได้เมียได้อะไรต่างๆ ตามต้องการก็เกิดปีติ ปีตินั้นก็ทำให้รู้สึกเป็นสุข เมื่อปรุงแต่งความคิดเหมือนกัน ปีติที่มาจากกิเลสชนิดนั้น ฟังดูคล้ายๆกับว่ามีแรงมาก มันก็มีแรงมากไปลักษณะที่ฟุ้งซ่าน ถ้าพูดถึงแรงที่มากกันจริงๆแล้ว ยังจะสู้ปีติที่เกิดขึ้นในทางธรรมไม่ได้ เช่นปีติที่เกิดมาจาก อานาปานสติขั้นที่สี่ ซึ่งเป็นองค์แห่งปฐมฌาน ผู้ที่ตั้งอยู่ ในปฐมฌาน เสวยความสุขอันเกิดจากปีติและสุขนั้น ย่อมจะรู้รสของเวทนานั้นชนิดที่เป็นความสุขยิ่งไปกว่าปีติที่ มีมาจาก กิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปีติในทางกามารมณ์ แต่เดี๋ยวนี้คนรู้จักกันแต่ในเรื่องทางกามารมณ์ ไม่รู้จัก ปีติอันเกิดมาจากธรรม คือความสงบสงัดจากกามารมณ์จึงไม่รู้จักเอาไปเทียบกัน จึงไม่จึงไม่อาจจะรู้ว่าปีติที่เกิดขึ้นในทางธรรมนั้น มีรสของความสุขยิ่งกว่าปีติที่เกิดมาจากกามารมณ์ มันพูดกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าไม่สามารถจะให้ชิมของสองอย่างพร้อมๆกันได้ เว้นว่าแต่ว่าจะได้ไปทำดูด้วยตนเองจนประสบความสำเร็จแล้ว ก็จะรู้ได้ว่าปีติและสุขที่เกิดมาตามทางธรรมนั้น เป็นความสุขลึกซึ้งกว่าแนบเนียนกว่าเยือกเย็นกว่าดึงดูดใจกว่า กว่าปีติและสุข ที่เกิดมาจากกามารมณ์อันเป็นของเร่าร้อนหวั่นไหวโยกโคลง เต็มไปด้วยความหลอกลวง มากกว่าดังนี้ นี่เป็นอันว่า ปีติและสุขในอานาปานสตินี้ เป็นปีติและสุขที่ประกอบด้วยธรรม เกิดขึ้นมาจากการประพฤติธรรมประกอบอยู่ด้วยธรรมไม่เจือด้วยกิเลสไม่เจือด้วยกามารมณ์ ถ้าจะเรียกเป็นความสุข ก็พอจะเรียกได้ว่านิรามิสสุขคือสุขที่ปราศจากเหยื่อล่อ สุขเกิดจากกามารมณ์นั้นเรียกว่าสามิสสุขคือสุขที่ประกอบอยู่ด้วยเหยื่อล่อ ลองไปคิดดูกันแล้วกัน ว่าความสุขที่ยังมีเหยื่อล่อ กับความสุขที่ปราศจากเหยื่อล่อนี่อันไหนมันจะดีกว่ากัน มันจะจริงกว่ากันหรือมันจะ สุขุมประณีต ละเอียดซึมซาบกว่ากัน ถ้าได้ทำให้เกิดขึ้นในใจจริงๆได้ ก็ยิ่งจะรู้จัก ความสุขนั้นมากขึ้น ถูกต้องยิ่งขึ้น เท่าที่เราจะลอง ทดลองดูเปรียบเทียบดูชิมดูก็ลองเปรียบเทียบกันว่า ความรู้สึกเป็นสุขเป็นปีติที่เกี่ยวกับกามารมณ์นั่นเป็นอย่างไรรู้ดีอยู่แล้ว ทีนี้ก็ลองเปรียบเทียบกันดูกับว่าความสุขที่เกิดมาจากความพักผ่อน ว่างจากกามารมณ์ นั่นมันเป็นอย่างไร ถ้ากามารมณ์เป็นสิ่งที่ดีจริง คนก็จะจมหมกอยู่ในกามารมณ์ ทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลาสาง อย่างนี้มันก็เห็นอยู่แล้วว่ามันทำไม่ได้ คืนทำอย่างนั้นมันจะเป็นความทุกข์มหาศาลหรือถึงกับตายไปเลย มันจึงมีเวลาหยุดมีเวลาว่างมีเวลาพัก แล้วไปดูในเวลาพักว่ามันเป็น ความสุขอย่างไร เราไปนั่งที่ชายทะเลไปนั่งบนภูเขาไปนั่งในที่สงบสงัด มันมีความสุขอย่างไร ทุกคนก็พอเข้าใจได้ว่ามันเป็นความพักผ่อนกว่าเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง ซึ่งควรจะเรียกว่าเป็นความสุขอันแท้จริง นี่เดี๋ยวนี้ก็มีความรู้จักเปรียบเทียบความสุขสองชนิด คือความสุขที่เป็นสามิตรมีเหยื่อล่อ และความสุขที่เป็นนิรามิตร ปราศจากเหยื่อล่อโดยประการทั้งปวง รู้จักปีติและสุข ในลักษณะนี้ถึงที่สุด ก็เรียกว่าเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติและสุข แล้วก็มากำหนดอยู่ทุกครั้งที่มีการหายใจว่ามันเป็นอย่างไร เป็นการชิมรสของปีติและสุขชนิดนี้ เอากำไรไว้ทีหนึ่งก่อน คือมันเป็นความสุขความสบาย ก็เอากำไรในตอนนี้ไว้ทีหนึ่งก่อน เมื่อรู้จักมันดีซึมซาบมันดีแล้วจึงเลื่อน ขั้นขึ้นไปถึงข้อที่ว่าจะพิจารณา ให้เห็นจริงยิ่งขึ้นไปกว่าว่า ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นว่าไอ้ปีติ และสุข ที่เป็นที่น่าพอใจนี้ที่แท้มันก็ยังเป็น ที่ตั้งของความทุกข์อันอื่นที่ลึกซึ้งไปกว่าคือทำให้เกิดความคิดนึก ซึ่งไม่ใช่ความสงบ